สวัสดีค่ะผู้รักบอนสีทุกท่าน วันนี้ป้าสุจะเอา สูตรดิน การผสมดินใน ส่วนของป้าสุมาให้ดูนะคะว่าป้าสุ ใช้อะไรบ้างป้าสุใช้แค่2อย่างค่ะ คือดินถุงนะคะ เป็นดินใบก้ามปูอย่างดีนะคะ1ส่วน เอามาผสมเนี่ยค่ะ เราเทออกมาจากถุงแค่1ส่วน ของกระบะนะคะ เราเอากระบะวางก็ประมาณเอาสัก1ส่วนของกระบะ โดย เราก็จะเก็บก้อนดิน ที่มากับในถุงนะคะออก เพราะว่าถุงเขาก็จะไม่ได้ ทำดินเพียวๆมาให้เราเนาะ ในถุงก็จะมีใบก้ามปูมาบ้างอะไรบ้าง เศษอย่างอื่นบ้างเราก็เก็บออกไปเนาะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เราแบ่งเป็น1ส่วน และอีก3ส่วนนั่นเราก็จะเป็นใบก้ามปูนะคะ ซึ่ง ใบก้ามปูเนี่ยเราได้ตากแห้ง เราเก็บมาตากแห้ง จนกรอบขนาดนี้แล้วค่ะ เก็บมาก็หลายวันแล้วค่ะ ป้าสุตากแดดเนาะ ก็กะประมาณเอาว่าก้ามปูน่ะ3ส่วน ดินน่ะ1ส่วนนะคะ เราเทลงไปแล้วเราก็คน ให้เข้ากันเนี่ยค่ะ ลองดูนะคะว่า ใบก้ามปูนี้เป็น ท่อนๆก็เก็บออกเนาะ ป้าสุไม่ได้เอาทั้งหมด ถ้าเป็นไม้ติดมาด้วย แต่ได้ตากจนแห้งแล้วนะคะ ฆ่าเชื้อได้แล้ว เนี่ยค่ะ แรกเลยน่ะป้าสุไปที่สวนบอนใหญ่ๆเนาะ เขาก็บอกป้าสุมาว่าอย่าใช้ดินอื่นนะ ให้ใช้ดินถุงใบก้ามปูอ่ะ ให้เทและใช้เลย ห้ามใช้อย่างอื่น ป้าสุก็จำมา พอครั้งที่2ป้าสุไปสวนเขาอีก กลายเป็นว่าเขาใช้ครึ่งต่อครึ่ง คือใช้ดินใบก้ามปูในถุงครึ่งหนึ่ง ใช้ใบก้ามปูครึ่งหนึ่ง พอไปครั้งหลังสุดเนี่ย โห เขาแบบแทบจะไม่มีดินเลยค่ะ กลายเป็นอย่างนี้เลยค่ะเนี่ย ผสมกันแล้วก็ปลูก อันนี้ป้าสุจะปลูกชายชนนะคะ ปล่อยเขาไว้จนยาวยืดแล้ว ไม่ได้เอาออกมาปลูกสักทีหนึ่ง เพาะเขามาแล้วก็มาใส่กระถางเล็ก ตอนนี้คงต้องเปลี่ยนกระถางให้เขาแล้วค่ะ ไม่งั้นรากเขาเยอะไปหมด ดินใบก้ามปู3ส่วน ดินถุง1ส่วน เอามาผสมกันนะคะ จะมองดูเป็นแบบใบก้ามปูเต็มๆเลยล่ะค่ะ อันนี้จากสวนใหญ่เขาเนาะ แล้วเวลาใส่เราก็อย่ากดนะคะเนี่ย เราวางเสร็จเราก็ วางเฉยๆอย่างเงี้ย นะคะ ไม่กดลงไป เพราะว่าเขาบอกจะทำให้รากสะเทือน แล้วก็จับแค่นี้พอ แล้วก็เสร็จแล้วก็เอาไปแช่น้ำ น้ำเนี่ยสักค่อนกระถางเลยนะคะ เยอะหน่อย เมื่อเราแยกใหม่ๆ แล้วเขาจะฟื้นตัวเร็ว อย่างเงี้ยค่ะ จากสวนใหญ่ที่ป้าสุไปซื้อเขาประจำนะคะ ไปครั้งแรกก็เขาก็สอนสูตรหนึ่ง ครั้งที่2ก็ดินสูตรหนึ่ง ครั้งที่3เนี่ยค่ะ โอ้โห ป้าสุยังถามเขาว่าอ้าวแล้วพืชเนี่ยบอนเนี่ยจะกินอะไรในเมื่อจะมีเหมือนแบบแทบจะเป็นใบก้ามปูทั้งกระถางแล้วนะเขาบอกอย่างเงี้ยค่ะจะทำให้ ใบก้าม บอนสีน่ะโตเร็วหัวใหญ่ แล้วก็ไม่เป็นโรคด้วยดินไม่แน่นด้วย เนี่ยค่ะสวนใหญ่สวน ระดับจังหวัดเลยนะคะที่เขาทำ โอ้โหแล้วพอดีป้าสุก็ไปดูในรายการของคุณอะไรนะที่เป็นดารา คุณณัฐวุฒิหรืออะไรคุณอะไรนะสักคนหนึ่ง ชื่อแล้วเขาไปทำ โฆษณากับ สวนใหญ่ๆเขาก็บอกอย่างนี้ค่ะแทบจะไม่ได้ใช้ดินนะคะใช้แต่ใบก้ามปู ปลูกอย่างเงี้ยเลยค่ะ ต้นนี้ป้าสุเอาเก็บไว้จนรากเขาอะนะคะขึ้นมาบนกระถางแล้วไม่ได้ลงก้นกระถางแล้ว กลายเป็นรากย้อนตีกลับขึ้นบนกระถางแล้วเพราะว่า ป้าสุไม่ได้เปลี่ยนให้เขาสักทียาวยืดจะตัดก็เสียดายเนาะเขา แดงป้ายแดงมาสามป้ายแล้ว3ใบแล้ว เพราะฉะนั้นเอาไว้ก่อนต้นนี้ป้ายแค่ใบเดียว ยาวยืดแล้วเอาไว้ให้เขาได้แดดได้อะไรเดี๋ยวเขาก็ปรับตัวเนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง เนี่ยค่ะสูตรดินในสวนของป้าสุที่ใครๆก็บอกว่าถามป้าสุว่า เอ๊ะป้าสุใช้อะไรนะทำไมต้นไม้งามป้าสุก็ใช้แค่นี้ค่ะแล้วก็รดด้วยน้ำซาวข้าวซะเป็นหลักค่ะ เพราะเราหุงข้าวทุกวันเนาะใช้น้ำซาวข้าวขอบคุณที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ